ผามีพ่อภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ภูผารักใบ ภูผารัก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา ภูผารักใบโบก ภูผารักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อ ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา ภูผารักพ่อ ภูผารักพ่อรักแม่ บ๊ายบาย